เรามารอแพะดูดิรถรอแพะนี่บางนี่ออเดอร์บางเขากี่หัวนะ
30ครับ
30 หัวเฮ้กินเป็นซีอุยเลย อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดหนองจอกแล้วเราพบแสนสับแล้วก็พูดว่าเราจะเลี้ยงแพะเพื่อนๆน่ะตลาดหนองจอกเฮดหันไปดูซิวันนี้หมุดหมายของเราก็น่าจะเป็นพวกเครื่องแกงมะเขือเทศอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าป่ะโอ้โหโคตรจอแจเลยว่ะ ดูว่าราคามันแพงหรือเปล่าผลไม้ผักเผือกอะไรไก่เคยอะไรพวกเนี้ยเงาะ2 โล 50
สลานอง
ซานอง
เราดูทุกวันเลยเราเป็น
โอ้โห
โอ้ย
ขอบคุณมากจ้ะเอาซะ
คุณจะทำอะไรเนี่ยวันนี้
วันนี้แกงแพะ
แกงแพะใส่อะไรบ้างครับ
สะระแหน่เทศหอมใหญ่น้ำจิ้มบางจะทำเปล่า
ไม่ทำสูตรไม่มีน้ำจิ้ม
กระเทียมอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อเครื่องแกงเลยจ้ะ
โอเค100 บาทค่ะ
อันเนี้ย1,200เขาคิดเรา100 เดียว FC
รถเยอะเกิน
วรนุชวงสวรรค์ใช่ไหมจ๊ะไม่ใช่อันนั้นนุ่นจ้ะ
ไม่ใช่
โอเคขอบคุณมากจ้ะไอเฮดร้านแรกก็ลั่นแล้วไปเราจะไปร้านสอปานนพาเว้ยโหนี่ปานงปานินเว้ยเฮดปานิน ไปกุ้มจ้าสอปานนพาไปกุ้มจ้าแล้วดูหน้าร้านเขาดิกูว่าเปลี่ยนจากแกงแพะมาซื้อแกงถุงกินไหม
เออ
ผัดผุกปลาดิกผัดพริกปลาดุกผัดพริกหอยไก่นี่ปูผัดผงกะหรี่ผัดลูกชิ้นยำปลาทูผมมีแพะอยู่ประมาณ10 โลจ้ะจะแกงเป็นแต่ว่าอยากจะได้เป็นเครื่องแกงใต้ผสมด้วยแล้วก็เอามัสมั่นผสมด้วยเอาสูตรเด็ดเลยจ้ะเอสดูพริกขาวเป็นร้านเก่าแก่เว้ยผมใช้บริการมานานมากแล้วแพะ10 โลนี่ใช้เครื่องแกงกี่โลจ้ะ เดี๋ยวให้นี่เขาจัดให้
อันนี้ของเราได้แล้ว
ได้เป็นเครื่องแกงเดินผ่านแล้วเขาบอกว่าหล่อเกินเซ็ตผมยังกับขึ้นคอนเสิร์ตชื่ออะไร
ฮานาวีจ้ะ
ฮานาวีหน้าตาอย่างพระเอกอินเดียจ้ะเดี๋ยวเราต้องไปร้านบางบินแล้วก็ไปเอาแพะถูก
เราจะไปกินอะไรที่ไหนอะ
เนี่ยหาของกินอีกปะ
เฮ้ยตรงหน้าร้านมันมีของกินนะ
มินไก่ทอดไป เฮ้ยเงาะเดี๋ยวเอาเงาะอีกอันนึงก่อนเงาะ4 โลจ้ะ
ได้จ้ะ
เงาะนี่ซื้อร้าน FC 100 บาทครับ ทีเด็ดตลาดหนองจอกเว้ยลูกชิ้นปิ้งเดี๋ยวเราไปเอาแพะแล้วก็ไปเอาไก่เรามารอแพะดูดิรถรอแพะนี่บางนี่ออเดอร์บางเขากี่หัวนะ
30ครับ
30 หัวเฮ้กินเป็นซีอุยเลย ทำบุญเชิญฉันป่ะ
จะไปก็ได้อยู่คน14เอง
คน14
คน14บางทำบุญอะไรอ่ะ
ทำบุญโลกโบ
ไม่ได้ตัดสุนัตนะเอาน่วย
แล้ว ถ้าตัดมาอีกทีก็ตัดออกเลย
พอพูดถึงตัดสุนัตแต่ตัดสุนัตฉิบไรเลือดโดยอัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์เว้ยอยากจะให้ลูกหลานของท่านตัดสุนัต happy เนี่ยไปนู่นเลยจากอัสลามลาดพร้าว80จ้ะ
อ๋อนี่บาง
อันนี้ของบาง30 หัว ลูกกระตา60 ตาลิ้น30 ดุ้นนี่ ค่าเจ็บตัวของเราเนี่ยแพะ 11.3 โลนี่ไงหัวละ70 บาทมาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่กระมังเลยนี่
จุใช่ไหม
โอ้ยแพะ1ตัวหัว6 หัวเดี๋ยวเราไปดูที่บ้าน
เนี่ยคือครบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครบแล้ว
โอ้ย
โหยคืออะไร จะไปแล้วบางเขาบอกคนดังคนดังเลยสลากมาหน่อย
คนดังหรือคนดำ
คนดำโอ้โหจี๊ดเลยนี่เจ้าของฟาร์มเลยนะนี่เจ้าของฟาร์มดาเรศฟาร์มขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
นี่ เอาเมียแก่หนึ่งอ่อนสอง2 โลเลยเขามีราคากลางด้วย
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย
เนี่ยดูดิมีราคากลางด้วยหนึ่งแหล่งวัตถุดิบของคนหนองจอกเขาหรือว่าคนแถวแถวเนี้ยเปลี่ยนดีกว่าเอาตัว2 โลแม่งใหญ่ไปเว้ย
แต่ปิ้งไม่สุก
เขาเอาไว้ตุ๋นแบบในโอ่งใหญ่ๆอันนี้แม่งปิ้งเดี๋ยวแม่งไม่สุกเอาเป็นตัวละโล3 ตัวเลยกูว่าต้องเชิญระแบอีก3สุเหร่าแล้ว ได้แก่มา2อ่อนมา3 6 2 2กับไก่ประมาณ15 โลตัวใหญ่เนี่ยประมาณตัว4 โลใช่ป่ะ4 โล 11 12 โล 622 บาทบางมินใจเผื่อแผ่เขามีไก่ทอดไร้น้ำมันที่ไวรัลอยู่เอาเป็นชิ้นไหมอ่ะเฮ็ดเลือกเลย
มีนอสอนอสอเอานอสอครับ
นอสอคืออะไรวะ
น่องติดสะโพก
น่องติดสะโพก2ก็ได้จ้ะ
เฮ้ยอันนี้มันต่างกันเรียกว่าสลามครับ
ใส่กุ้มครับนี่ FC มาชิวๆใช่ป่ะครับ นี่คุยกับปลาแล้ว
ต้องแถมให้เขาด้วยนะ
อ๋อนี่เมื่อกี้เขาเป็น CEO ที่นี่ป่ะวะ
ใส่พริกแกง
อ๋อนี่ให้ชิมใช่ไหมเนี่ยทั้งหมดนี่ให้ชิมอ่ะชิมก่อนชิมทำเองเลยเหรอครับ คุณลีลีเลยเนี่ย เอารวมประมาณห่อหมก
สักพันนะ
เท่าไหร่จ๊ะ กูฟังไม่ผิดใช่ปะ
69
69 บาท
โคตรถูกไง
อย่างเยอะมึงดูดิแล้วเอาชา2แก้วด้วยจะเอาปะ
ก็ได้
อันนี้ผมติดเลย
อ๋อติดชางมิน
ติดเงินมึงบินไว้ วันนั้นไม่ได้จ่าย ซื้อไปเพราะติดของแกไงต้องมาบ่อยๆ
อ๋อ นี่ไงผมไม่เห็นนานแล้วในเนี่ย
เค้กแบบว่าอันละ3 บาทสมัยก่อนอะของที่หนองจอกที่นี่มีเว้ย
ที่นี่มีขาย นี่เช้านี้กินยังไง
มึงก็ปูตลอดเลย มาเป็นรายการแบบต่อยไตรภพเลย เดี๋ยวขอลองท้องก่อนเฮ็ดที่อย่างเงี้ยไม่ถามฮะว่ากูถืออะไรอยู่
ถืออะไรวะ
อันนี้คือเนื้อทุบสินทรด้วยเนื้อทุบสินทรเป็น best seller ของอาณาจักรสินทรโซแกเขาขน้ำทุกคำชำทุกชิ้นต้องสินทรเช้าๆอ่ะแค่เราคิดว่าจะแกงแพะแม่งก็เหนื่อยไปครึ่งวันและเดินไปตลาดนู้นตลาดนี้วัตถุดิบตรงนู้นตรงนี้แต่หนองจอกอ่ะมันมีของที่ happy นะอยากจะบอกนี่ยีไว้เลยว่าเฮ้ยเขาเรียกว่า way of life เนี่ยถ้าเราเข้าไปถึงจริงๆอ่ะมันจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของที่ราคาถูกๆอย่างที่เราทำแบบเนี้ยการเดินทางของเราเนี่ยมันจะไม่ happy เลยถ้าเกิดเราไม่มียางที่ดีช่วงล่างที่ดีอย่าง High End Off Road เว้ย High End Off Road เนี่ยเป็นยางหรือว่าช่วงล่างที่ดีมากเลยลองไปดูที่เพจเขาเลยนะเขาช่ำชองเรื่องเกี่ยวกับช่วงล่างยางแม็กอะไรพวกเนี้ยแล้วเจ้าของเป็นมุสลิมเราด้วยเฮดจริงนะ
นี่แล้วนี่ไก่ไวรัลอ่ะนะ
ไก่ไวรัล
มันคือไก่อะไร
ไก่ไร้น้ำมัน
อ๋อ
ไม่มีน้ำมันเลยแห้งเลยเห็นปะ
โคตรแห้งเลย
ชิวๆกับวันสบายๆกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวกลับไปแกงแพะ EP ต่อไปจ้ะแล้วเจอกันซารานองฮาลองชิลโอ้โห